วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในแอปหมากรุกไทยขั้นเทพนะ เจอกับคุณแอล แอลในภาษาเหนือนี่มันแปลว่าแบบ แปลว่าเที่ยวหรือเปล่า เป็นแบบนักเที่ยวอะไรเงี้ย เออ เป็นคนชอบเที่ยว อุ้ยอันนี้อะไรเอ่ย นี่มันม้าขโมยได้นี่หว่า อ๋อ มันเป็นกับดัก ขโมยไม่ได้ ไม่เอา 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 มุกนี้ผมรู้ ผมใช้บ่อย ไม่เอา ไม่เอา ไหนดูซิว่าคุณแอลจะมาไม้ไหนนะ อันนี้เป็นรูปหมากของม้าซ้ายนะครับ รูปหมากม้าซ้ายเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นก็คือว่าจะตีตรงด้านซ้ายนะ อันนี้ผมคงต้องกินไปก่อนนะ ดูท่าแล้ว คง คงเดินแบบปกติไม่ได้นะ คงต้องเปิดเบี้ยลักษณะนี้ แล้วก็พยายามเดินเม็ดขึ้นมานะ นี่ลักษณะนี้เลย คือเดินประมาณนี้ ปึ๊บ อ๋อ กิน เขาน่าจะเอาม้ากิน เราเบี้ยกิน ถอยผูก ถ้าเอาเบี้ยกินนะ ถ้าคุณไม่เอาม้ากินลักษณะเมื่อกี้เนี่ยแบบที่ผมเดินนะ คุณโดนม้าจับเบี้ยกินฟรีแน่นอน อันนี้ผมบอกเลยนะ เป็นเรื่องธรรมชาติมากสำหรับคนที่เปิดม้าโยงขวาสู้กับม้าโยงซ้ายแล้วคุณไม่ทันระวังตัวนะ ตรงจุดนี้เราต้องเริ่มเปลี่ยนรูปเกมละ ผมจะเดินเป็นม้าโยงขวา อะไรดีวะเนี่ย ขวาอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ผมว่านะ รีบไล่ม้าก่อนดีกว่านะ ม้าดูดูแล้วอยู่นานเริ่มจะมีปัญหา มีปัญหาดราม่าตามมาแน่นอนนะ ตีเบี้ยริมครับ โคนขึ้นเป็นโคนผูกแล้วกัน ทรงเนี้ยมันเป็นทรงแบบสูสีเท่ากันนะ เป็นทรงที่ไม่มีใครได้เปรียบ ไม่มีใครเสียเปรียบนะ เป็นทรงที่แบบผมว่ามันเดินยากมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นม้าซ้ายแล้วเจอม้าโยงขวาเนี่ยผมว่า unhappy ตาคุณแอลเดินนะ คุณแอลเดินม้า ผมเดินโคน คุณแอลเดินอะไรนะ ผมเดินเคาน์เตอร์ตลอด ผมว่าตอนนี้ผมผมมี plan ละ มี plan ในใจว่าจะพยายามเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็ไปแทงเบี้ยริม แล้วก็ตีเบี้ยใส่เม็ดนะ อันนี้เป็น plan ผมนะ เดินเรือมาอีกตัว เราจะไปกันแบบนี้ เขาตีเบี้ยมาอีกหนึ่งตัว ผมเริ่มไม่สนใจละ ไม่ว่าคุณแอลจะเดินอะไรนะ ขวามือเนี่ยผมจะปิดเกมหมดเลย จะเดินเบี้ยริมมา หรือจะเดินเบี้ยหน้าม้ามา ผมจะปิดเกมคุณทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเดินตัวไหนมา แล้วแต่คุณชอบ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าตาเดินต่อไป ผมขอแค่ move เดียวนะ move เดียวถ้าคุณพลาดเนี่ย เสร็จเลยผมตีเบี้ยริมมา หรือหรือแบบนี้ จึ๊กนี่ใส่เม็ดอย่างเงี้ย อันนี้เริ่มมีประเด็นละ คุณแอลบอกเลยว่า ประเด็นเริ่มมี แต่ทีนี้เราจะไปเดินแบบตรงๆไม่ได้นะ บอกเลย อืม ผมว่ารูปทรงนี้มันก็ดูบุกยากๆอยู่นะ บอกเลยว่า ยาก ไม่ง่ายนะครับ ซับซ้อนนะครับ รูปทรงนี้ การที่คุณจะไปบุกได้นะ ยังไม่รู้เลยว่าเกมนี้จะไปชนะคุณแอลยังไงเนี่ย เดิน เดินหมากเปิดมาค่อนข้างดีนะ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ยังเก่งนะ ตอนนี้ผมน่าจะแค่เดินม้าไปริมกระดาน ไป ไปฟันโคนคุณแอล นะ เพื่อที่จะได้กินเบี้ย เอาเบี้ยนอกเบี้ยในเล็กน้อย เป็นต่อเล็กน้อย แค่นั้นเอง ผมว่านะ จุดจบผมมีแค่นั้น
Hmm.
ผมขอดูคุณแอลเดินก่อน ตาเดินเนี้ย ผมมีสัมผัสนะ ผมสัมผัสได้ว่าคุณแอลน่าจะพลาดตาเดินนี้แหละ เดี๋ยวมาดูว่าสัมผัสของผมมันจะแม่นแค่ไหน ชัวร์ คิดนานๆแบบเนี้ยเดี๋ยวพลาดแน่นอน ผมว่าคุณแอลเริ่มเห็นแล้วแหละว่าโคนตัวเองมีปัญหา ประเด็นเริ่มมาแล้ว อ่า เริ่มมีประเด็นแล้วเว้ย เดี๋ยวขอดูคุณแอลก่อนว่าคุณแอลใช้เรือตัวไหนผูก ต้องใช้เรือลำซ้ายนะ ใช้เรือลำซ้ายมือผมนะ ถ้าใช้เรือ ลำขวามานี่เป็นรองเลยนะ เป็นรองทันที แต่ถามว่าเป็นรองเยอะไหม ผมว่ามันก็ ก็ส่วนหนึ่งอะ มันก็ไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้น
Hmm.
คุณแอล ยากนะ โคนขวามือผมไม่ต้องขึ้นด้วยนะ ถ้าโคนขวามือขึ้นเนี่ย เรา เราจะโดนเขาแทงเบี้ยนะ ซึ่งไม่ดี ไม่ ไม่โอเค กิน เขาจะเอาเรือกิน ถ้าผมกินเขา เขาจะเอาเรือกินเนาะ ผมกินเบี้ย เขาจะเอาเบี้ยกิน ซึ่ง ไม่ได้อะไร บุกยากจัดๆ คุณแอลเดินดี หมากรุกไทยขั้นเทพนี่มันต้องตึงขนาดนี้เลยวะเนี่ย เอาจริงๆนะไม่คิดนะว่าหมากรุกไทยขั้นเทพเดี๋ยวนี้มันมันจะตึงขนาดนี้หรือผมเดินอ่อนเนี่ยไม่รู้นะ แต่คุณแอลเดินตึงอ่ะเดินเดินค่อนข้างตึงมากเลยนะครับ เดินไม่ธรรมดานะเนี่ยถ้าเปิดหมากมาลักษณะนี้ผมแบบ หาความเป็นต่อจากคุณแอลไม่ได้เลย ตาเดินต่อๆไปผมคิดว่า ถ้าโดย common sense นะ น่าจะต้องโยนเม็ดเข้าไปแล้วแหละ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่โยนเม็ดเข้าไปผมผมดูแล้วค่อนข้างที่จะจะบุกต่อไปลำบากมากเพราะเม็ดของคุณแอลอยู่ด้านบนโดนเบี้ยสูงตัวนี้กักอยู่
Hmm.
ถูกไหม นั่นหมายความว่าเราสามารถเสี่ยงได้ก็คือโดยการเอาเม็ดเสิร์ฟให้คุณแอล แล้วก็เป็นต่อชนะเวลาอะไรประมาณนี้ทึกๆนี้เราเราทำได้แค่นี้จริงๆ ยังไม่เห็นตาเดินที่สามารถที่จะ บิดไปได้มากกว่านี้เว้นแต่ว่าคุณแอล พลาดมาอย่างนี้ <laughs> เออ พลาดแล้ว เห็นคนพลาดแล้ว มีคนพลาดครับผม จับคนพลาดได้หนึ่งนาย โอ้โห รูปเกมลักษณะแบบปิดๆอย่างนี้ ระบบปิดแบบเนี้ย ใครจิตหลุดก่อนคนนั้นแพ้จริงๆนะเนี่ย โอ้โห นี่เป็นต่อถึงชนะละ ชัวร์เลยนี่ถ้าเข้า เอ ไอ นี่ประมาณบวกสามบวกสี่แล้ว เดี๋ยวตาเดินต่อไปจะเริ่มกินละ จะเริ่มกินเบี้ยตัวริมละ เราก็จะเริ่มบุกละ จะเริ่มไปละ เดี๋ยวอาจจะ footwork footwork ม้ากลับไปกลับมานิดนึง มีคนจิตหลุดว่ะ <laughs> มีคนเผลอนะ สมาธิ สมาธิหลุดนะ บันเดอร์ เดี๋ยวเริ่มชูดเรือเข้าไปละ ชูดเรือเข้าไปกดโคนก่อน แล้วก็เรืออีกลำเนี่ย สองตัวเนี่ยเข้าไปลุยเลย แต่ก็ยังชนะไม่ง่ายเนาะ แต่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโยนเม็ดแล้วมั้งผมว่า ดูจากสถานการณ์แล้วนะ ซ้อนเรือไปก่อน คุณแอลซ้อนด้วย ไม่เป็นไร <laughs> เราจะอยู่กันแบบนี้ครับคุณแอล เราจะไปกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเอาเดินเดินเรือไปไปกดเขา พอไปกดเขาเสร็จก็เดี๋ยวยกม้าไปย้ำอีกตัวหนึ่งอืม ฉันอยากจะย้ำ เรือเราไม่ขาดด้วยเพราะเม็ดเราผูกอยู่ ผมแบบตรวจตาดูมาอย่างดีละ เอาจริงนะ แม้ว่าจะเป็นต่อประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะนะ ชนะไม่ง่ายนะ จริงๆไม่ได้การันตีนะ แต่ถามว่าเป็นต่อไหมชนะไหม เป็นต่อ เป็นต่อถึงชนะ แต่ไม่ชัวร์ ชูดเข้าไปอีกตัว ไม่ดีมั้งตาเดินเนี้ย ไม่น่าดีนะ เอาม้ามาฟันแบบนี้เพราะว่า คือเรือผมไม่ขาดไง เม็ดผมผูกอยู่ มีขุนผูกมีสองตัว ถ้าหัวตาเนี้ย ผมว่าเขาน่าจะ เขาน่าจะแพ้ของจริงแล้วนะ ชัวร์ละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะบุกเข้าไปยังไงแค่นั้นเอง กิน โคนเป็นปัญหานะ อ่าเขายอมแพ้นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกมนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยกันว่าใฝ่รู้แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ